สวัสดีค่ะทักทายกันก่อนตะวันลับฟ้านะคะกับวันอาทิตย์วันหยุดนะจ๊ะ วันนี้นะคะแม่ควานพ่อควานนะคะทักทายแม่แม่ FC รอบ เย็นนะคะสวัสดีแม่แม่ FC ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องไอด้านะคะแสนสนกับพลายนำโชคด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวให้น้องนะคะ น้องไปเล่นน้ำมานะคะเล่นโคลนมาเดี๋ยวเราจะอาบน้ำนะคะให้น้องได้กินน้ำนะคะ แล้วเราจะพาน้องออกเดินออกกำลังกายอีกสักนิดนึงก่อนที่น้องนะคะ จะเข้า ที่พักนะคะ เดี๋ยวขอเวลาให้น้องกินน้ำอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะน้องไอด้าของเราอาบน้ำเสร็จแล้วไอด้าจ๋าทักทายก่อนเร็ว จ้าจ๋าแม่แม่ก่อนแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเดี๋ยวพ่อควานจะพาน้องไอด้าไปไหนเอ่ย ไปเดินเล่นกับน้องไอด้ารอบเย็นนะจ๊ะ บอกว่าบรรยากาศนะคะดีมากๆนะคะ ดูนะคะมีพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้ว ทะเลทรายทะเลทราย ไอด้าไม่รอแม่เลยไอด้า วันนี้นะคะแม่ควานพ่อควาน แล้วก็น้องไอด้าจะพาทุกท่านนะคะชม อียิปต์ของเรา เดี๋ยวไปฝั่งนู้นนะพ่อเนาะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ไอด้ามาเป็นไกด์หน่อยเร็ว วันนี้น้องไอด้าจะมาเป็นไกด์นะคะ พาทุกคนเที่ยวชมอียิปต์สุรินทร์นะจ๊ะ ไอด้าบอกว่าก่อนจะเดินนะคะก่อนจะเที่ยวนะคะ ขอกินอีกสักนิดนึงกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะจ๊ะ มาด้ามา เป็นไกด์นะวันนี้นะ โอ้ยไม่สนใจ หิวหิวหิว หิวหิว ไปกินหญ้าเขาปลูกเด้อด้าเด้อ น้องไอด้าอาบน้ำแล้วสวยหรือเปล่า สวยไหมคะสวยไหมคะหนูอาบน้ำแล้วนะ โอ้โหนะคะน้องไอด้า ตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียวเลยนะคะ
มามามา
อร่อยมาก อร่อยไหมด้า วินาทีนี้นะคะตั้งใจกินก่อน หนูหิว ยานี่ก็ไม่ออกสักทีดึงอ่ะสู้สู้ ดูนะคะแววตาท่าทางของน้องมีความสุขกับการกินมากเลยนะคะ โอ้ยใช้ขาแล้วใช้ขาแล้ว
อืม
เขาสวยอยู่แล้วไม่ต้องไปแต่งให้เขาลูก
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะ
มานี่มาได้มาเร็ว มาได้มาเร็ว ไกด์อะไรเนี่ยไกด์อะไรห่วงกินยังเลยเนี่ยฮะ โอ้ยดูนะคะ สู้สู้สู้
มามาฮะมามา เดี๋ยวนะ มา
นี่จะพาน้อง
เดินนะ เดินนะ
ตอนนี้นะคะก็มีนักท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวเป็นบางตานะคะ มาชมความสวยงาม รอบเวียนของอียิปต์นะคะ นะคะ ดูรอบๆนะคะ
อันนี้พามาออกกำลังกายเหรอคะ
ค่ะ
ออกกำลังกายเดินเล่น
พาเดินเล่น <laughs> เดินเล่นรอบเย็น
เดินเล่น
นี่นะคะ รอบๆอียิปต์ของเราไกด์ทำไมเดินเร็วจังเลยไกด์ ไอด้าจ๋ารอแม่ด้วยลูก จะบอกว่าช่วงนี้นะคะ แห้งแล้งนะคะ ไม่มีหญ้าให้น้องนะคะ ได้เล็มๆถอนๆ เนี่ยนะคะ จะเป็นฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นอาคารสำคัญนะคะ โรงช้างนะคะ โรงช้างสำคัญหรือเปล่าพ่อ นี่จะเป็นพระพิฆเนศนะคะ ถือว่าเดินสลายไขมันรอบเย็นก็แล้วกันนะคะ สำหรับน้องไอด้าของเรา จะบอกว่าคุณแม่ก็ไม่ค่อยได้เดินมาฝั่งนี้ไม่ได้มาเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็มาพบมาเจอพร้อมๆกันนะคะ กับทุกๆท่านนะคะ ไม่ใช่เดี๋ยวแวะดูข้างในนี้หน่อยเนาะมีอะไรหรือเปล่า คอมเมนต์น่าจะยังไม่มีอะไรนะคะ พ่อจะไปฝั่งนู้นหรือกลับฝั่งเดิม
ฟังได้ไหมมา
ฝั่งนู้นน่าจะไปไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรากลับฝั่งเดิมดีกว่า วันนี้ก็พาทุกคนนะคะมาดูพระอาทิตย์ตกดินก็แล้วกัน พาน้องไอด้าสลายไขมันได้นิดนึง บรรยากาศนะคะ มีโอกาสนะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ มาแวะเที่ยวแวะชมนะคะ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาบ้างนะคะ เพราะว่าบรรยากาศ ค่อนข้างที่จะสวยนะคะ
จีบัวเจี๊ยบ 8,500
อร่อยไหมลูก ฮาดาอร่อยไหมคะ
แยกหน้าได้แยกหน้า ฮะ เดี๋ยวนะ
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ ฮะพ่อ
ไม่รู้ตอน เฮ้ยอะไร
กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้มานี่เลย
ดีแล้วไหม
เอา ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาเย็น เย็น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 อากาศ จะบอกว่าดีมากนะคะ จะรีบไปไหนอะลูกได้ยินเสียง <laughs> น้องไอด้าได้ยินเสียงดังนะคะ แหมรีบก้าวขาเลย พ่อลูกนี่ไม่รอแม่เลยนะพ่อลูกนี่นะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะให้นะบุญนะ เดี๋ยวนะนั่งลงนะนั่งลงก่อน ถ่ายรูปนะนั่งลงแล้ว ยกขาด้วยยกขา
เอ้ย จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
ด้วย ด้วย
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ เด็กอ้วนนะคะเด็กอ้วนทำได้แค่นี้ กลับที่พักได้แล้วปะลูกปะ ตอนนี้นะคะน้องไอด้าก็มาถึงแล้วมากินน้ำก่อนกินน้ำกินน้ำ จากเดินเหนื่อยนะคะเดินเหนื่อยเดินแค่นี้เหนื่อยหรอไอด้า
นะคิดว่าคิดนะ นะ นะนะ
เดินแค่นี้เหนื่อยเหรอลูก กินน้ำก่อนนะคะกินน้ำก่อนโอ้ยหิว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  พ่อเร็วๆหน่อยหนูหิวหนูหิว ไม่เอานะไม่อาบน้ำแล้ว หลังจากไปเดินนะคะ สลายไขมัน ส่วนไหนอ่ะ กินหรือเล่นนั่นน่ะ อาบน้ำอีกไหมนี่ พอแล้วใช่ไหมอ่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อนคนสวยหันหน้ามานี่ หันหน้ามานี่สิลูก อ้าว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะคุณแม่ต้องขอลาไปก่อนนะคะส่งน้องไอด้าเข้านอนนะคะกับค่ำคืนนี้นะจ๊ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะแล้วก็ตื่นมานะคะ มีเงินใช้ล้นมือนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้คุณแม่นะคะพ่อควานน้องไอด้าต้องขอลาไปก่อนขอบคุณนะคะทุกการติดตามทุกๆกำลังใจที่มอบให้ครอบครัวแสนสนของเรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า